ด่านที่ 23 นะคะ ลูกค้าบอกว่า กินเผ็ดไม่ได้เลยก็คือไม่ใส่พริกนะคะ เค็มนิดๆ ใส่เกลือ 1 ช็อต แล้วก็ ลูกค้าบอกว่าอยากได้รสจืดๆ ก็คือไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะ ส่วนอุปกรณ์ทำครัวจะเป็นกระทะเหล็กนะคะ ด่านที่ 24 นะคะ ลูกค้าบอกว่าฟันผุ ก็คือลูกค้ากินน้ำตาลไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ มันเยอะๆหน่อยก็ใส่น้ำมันไป2ช็อตนะคะ รสชาติเข้มข้นลูกค้าให้ใส่ ผงชูรสไป2ช็อตนะคะ ส่วนอุปกรณ์ครัวก็คือใช้เครื่องนึ่งนะคะ